สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและ
soomnyvivii และ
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 บอกชื่อสิ บอกชื่อออกมา
อ้าวโทษที ดีครับชื่อพี่รันครับ
ครับลีลาครับ
อู้พี่นีนา
และในครั้งนี้นะคะเรามาอยู่ด้วยกันในเกมที่มีชื่อว่า Seven Sins นั่นเองวู้ฮู้ เห็นตัวละครแบบว่า
ก็คือเกมอัศวิน
เป็นตัวละครที่น่ารักขนาดนี้นะคะแอปแปลโหดูดิตัวของแจนนี่คือชื่อลิเวียตันนะคะส่วนของบอสเนี่ยหรือว่าพี่รันนะคะชื่อว่าเบลูเบลูของพี่ลีลาชื่ออะไรอะ
ลูซิล
แล้วของแล้วของไอ้ปางอะ
ซิล
น่าจะเป็นคนปารีส
คีโมเจีย
คิโมเชีย หุยตัวละครน่ารักมากเลยไม่รู้ว่าเกมจะน่ารักขนาดไหนนะคะแต่ขอบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมผี
เกมเกมผี
อ่าไม่ได้เกมอัศวินเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
อะไรคือเกม
่
ไม่ใช่
อัศวินเอามาจากไหนครับโอเคค่ะทุกคนถ้าเราพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปฝ่าด่านผจญภัยไปกับเหล่าผีทั้งหลายการพร้อมกับภารกิจสุดพิเศษที่เราจะต้องทำเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เล่นแล้วยังไม่เคยผ่านเลยเพราะเราไปซ้อมๆมาบ้างเล่นยากมากนะคะถึงแม้ว่าเราจะเลือกด่านง่ายก็ตามแต่และด่าน
อ๋อ
อืม
ที่เราจะเล่นนะคะก็คือเขาวงกตราคานั่นเองค่ะไปลุยกันเลย
ตาละ พร้อม
ฉันได้ยินเสียงแปลกๆบางอย่างมันไม่โอเคเลยฉันต้องการออกไปจากที่นี่เดี๋ยวว่าแต่เธอต้องการออกไปเลยฉันต้องการออกไปเหมือนกันอะ ทุกคน
นั้นพูดเลยนะว่า เราก็ต้องไปเต้นรำบูชายัญให้คุณปู่เฮ้ยฉันเจอจดหมายด้วยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อืมจดหมายไปเขียนว่า
แล้ว
โอ้โหตูด
มีข่าวลือที่หมู่บ้านแห่งนี้ว่ามีคนพบ
เราคือตัวไหนอ่ะ
คนหายตัวไป ถ้าไม่รีบกลับบ้านภายในเที่ยงคืนอาจจะหายไปด้วยอีกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เนี่ยเนี่ยฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วใครหายไปล่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่หาใครไม่เจอเลย
หนูคือสีขาว
ได้ยินเสียงอ่ะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะทำไงอ่ะ
พี่คือสีน้ำเงินนะ
อืม
เนี่ยคือสี
เราคือสีอะไรกันอ่ะ
ขาว
สีแดงสีแดง
ไม่พี่คือสีขาว
อ้าว แล้วหนูสีอะไรอ่ะ
อ้าว
โอเค หนูคือสีเหลือง
มัวละอันนี้คือมัวละกันละ
ใครจะไปรู้เรา
ควรจะไปรวมกันก่อนไหมกลัวมาหาหน่อย
อยู่ตรงไหนอะเราไปเจอกันที่ธงเขียวไหม
ปกติเนี่ยธงเขียวอ่ะมันจะมีไอ้นั่นด้วยนะ
ได้ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะเห็นเป็นแท่งยาวๆ
มันจะมีแบบว่าเป็นความลึกลับอ่ะ รู้สึกได้อ่ะ
ฉันเจอของ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงอ่ะอุ้ย
เฮ้ย ธงเขียวมันมีประตูอะไรไม่รู้ด้วย
เฮ้ยเอ้ยเจอเจอเหมือนแบบท่อนไม้เลยอะเก็บไหมอะ
เออแจงเจอกระดาษสองอัน
ฉันเก็บมาละ
พี่เก็บพี่เก็บท่อนไม้ไปนะ
หนูเก็บกระดาษมา quest ของเราเขาบอกว่าให้เราเนี่ย กำจัดวิญญาณจากกองไฟ แล้วก็ปักเสากะโหลกไหนวะเสา
เนี่ยฉันปักไปแล้วเห็นป้ะรูปในรูปลูกกระตาสีเหลืองอ่ะ
อ่า
อืม
เอาเอาติดมาสิ
อ๋อ หยิบมาหยิบมา
มันให้เนี่ยไอ้ตรงธงเขียวมันคือทางออกเนี่ยมันเขียน exit เนี่ยอยู่ตรงธงเขียวเนี่ย
ไม่ได้เราหยิบจดหมายมาแล้วอ่ะ
อ๋อนั่นเราต้องไปเก็บแทนอะมาเจอกันธงเขียวก่อนไหม
เราจะไปเจอกันที่ไหน
ได้
เรามารวมตัวกันก่อนเฮ้ยมันเจอใคร
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ไกลจัด
กังหันลมตกใจหมดเลย ตอนนี้อะไรก็ตกใจไปหมดอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเจอสีฟ้าใครสีฟ้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรทำไมใจเต้นอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อย่าไปเต้นตึกตักหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
หลุมรักหรือเปล่าอะไร เจอไม้
หัวใจเต้นไม่หยุดเลยอะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้หันไปมองกลัว
อุ๊ย ไอ้ตรง ไอ้ตรงเขียวๆอะหัวใจเต้น
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะตามหนูมาเฮ้ยเต้นรัวเลยอ่ะหัวใจเต้นแรง
คือตอนนี้ฉันกำลังเดินไปหาทุกคนในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีฉัน
ใครวะ แกมันต้องวิ่งดิเมื่อกี้อะไรไม่รู้ว่าใจมันเต้นอ่ะ เฮ้ย โอ้จะจะโฉยเตอเจอเลยเฮ้ยว้ายว้าย
ว้าย
เออเขาเจออะไรกันวะทำไมเราไม่เห็นเจออะไรเลยชิลเกิน
ว้ายเจอผีกันไกล
แกเจอผีกันไกลฉันเจออะไรไม่รู้เป็นเหมือนซอมบี้เลยอ่ะเว้ย หนูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าหวัดดีนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยใครร้องไห้ใครร้องไห้อย่ามาร้องตรงนี้ไปเลย
พี่แล้วอะ
เออ
ข้างหลังมันมีกระดาษอะไรไม่รู้เหมือนจดหมายเลยอะ แต่มีหัวใจเต้น
แต่ว่านะ
ไม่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 
แต่ว่าเราต้องเอากระดาษไปเผาปะแต่เราต้องรวมตัวเพื่อนเราก่อนถ้าเพื่อนแบบ
นี่ๆ มีฟืน
มันมันยากขนาดนั้นอะเออ เมื่อกี้แจงแอบใช้อันนี้ด้วยตะเกียงมันคืออะไรอะ
เขาบอกว่าตะเกียงมันจะวาร์ปคนน่ะ เฮ้ยหนูเจอกองอะไรไม่รู้เหม็นหึงอึเหรอ
อ้าว
แหละ
กอง
มันมีแต่สีขาวเฮ้ยลองลองวาบสีเหลืองไหม
อึแตกหรือเปล่า
อย่านั่นมันหนูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้อะ
นี่นี่มาเจอกันมาเจอกันมีใครมีไม้ไหมหนูมีกระดาษ
เนี่ยมาเจอแล้วเนี่ยมีมีมีกระดาษ
ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวขอไปเอากระดาษแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเรารวมตัวเรา
อ๋อ
มันจุดได้หนึ่ง
รวมตัวเรารวม
อย่าเพิ่ง
อันต่อ
ตัวกัน
อย่าเพิ่งจุดนะอย่าเพิ่งจุด
หนึ่งอะดิ
เอางี้หนูกอง
เราช่วยกัน
กองไฟ
ไว้ให้ก่อน
ถ่ายรูปก่อนหรือเปล่า
น่ากลัว
แต่มีแต่มีกระดาษลองเผาไหม
อืมเอาดิ
ได้ดิเอาดิเอาดิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจุดให้แล้วกัน
อยากเผาด้วยอะ เจอกระดาษอะ
อืม หนูก็อยากเผาด้วย
ลอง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 
เอาเผา เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ช่วยกันถ่ายรูป
เฮ้ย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 มันมาแล้วพี่แจงพี่แจงข้างหลัง
โอเค เฮ้ยข้างหลัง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 
อะไรอะ
วิ่งก่อนวิ่ง
ไปไปเลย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 วิ่งไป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 
เว้ ยเว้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 ย
อุ๊ยอุ๊ยผีเต็มเลย
วิ่งไปวิ่งไปทางนี้ก็มีวิ่งไป
เหนื่อย
อุ๊ย ใจสั่นใจสั่น
ไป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 คืออะไรอ่ะ
อ้าวมันหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไม่รู้น้องเหลืองกลัว
อ๋ อ คือตอนนี้ quest เราทำเสร็จอันนึงแล้วกำจัดวิญญาณจากกองไฟแล้วมันจะมีผีออกมา
ไม่รู้น้องเหลืองกลัว
ให้เราถ่ายรูปผีที่มันเป็นผีแบบที่มีแต่หัวอะ
เอางี้นะ
โอเค
มันไม่ได้มีผีแต่หัวอย่างเดียวนะมันมีผีผู้หญิงออกมาด้วย
อ่ะอันนี้คือเจอผีกันไกลแล้วหนึ่ง
เจอผีผู้หญิงแล้วอีกหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมใจมันเต้นวะ อ๋อวิ่งเข้าไป
อันนี้
คนไปไหน
หาผีเฉยเลย
หรือเปล่า
กันน่ะ
ไอ้ปางเอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ก็
โอ้ย
งานเข้าแล้วงานเข้าผีกินเข้าไปแล้วไอ้ปัง
เจอแล้ว
ไม่นะ
ทำไง
อ้าว เจเจได้จากไป
มันร้องไห้ด้วยกันมา
ฮะ
มันผีคนละตัว เฮ้ยนี่ไงผีกรรไกรอยู่นี่
โอ้ย ผีอย่างเยอะเลยพี่รันพี่ลา
ไม่เป็นไรปางไปหาพยาบาลกันไปหาพยาบาลเรายังสามารถเกิดได้อยู่
เฮ้ยเจอแล้ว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  ตอนนี้นะคะพวกเราเกิดได้ทั้งหมดสิบสองครั้งนะทุกคน
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยอีกใบหนึ่งค่อยมา
เราเจอแล้ว พี่รันทุกคนหนูเจอเสาหน้าตาเหมือน
ไป
ไป
คุณปู่
โอเค
ไปเอากล่องมา
เออ
ช่วยกันถ่ายรูปช่วยกันถ่ายรูปช่วยกันถ่ายรูป
ไปเอากล่องมา
แกอยู่นี่นะแป๊บนึงฉันไปหากล่องพยาบาลก่อน
แต่แล้วเดี๋ยวเตรียมมุดเตรียมมุดเดี๋ยวจะมีผีมา
พวกพี่เผากันไปเลยพวกพี่เผาไปเลยเดี๋ยว quest นี้พวกหนูจัดการเองพี่นี่คือ
ไม่มามันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้ว
quest ที่ดีที่สุดคือ quest เต้นระบำบูชายัญรูปปั้นคุณปู่
อุ้ย
ไปมาหนึ่ง
แป๊บนึงฉันหนีผีอยู่
โอ้ย
ทำไมมันยากเย็นจัง เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้า
อุ้ยมันมีเสียงใครฮืมเพลงไม่รู้อ่ะโคตรน่ากลัว
พี่ฟัง
เอาไปก่อนเราไปแล้วกลับมากลับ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 ไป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 เร็วเร็วเร็วทำภารกิจให้เสร็จ
มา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 
อุ้ยผีผีอยู่ตรงข้ามเลย
เต้นแดน ไม่รู้แดนแล้ว
แดน ไป เออไปไป
ไปไปไปเออ
อุ้ยมีผี
เออ
เออโยกโยก
มีผีตรงนี้
โยก
เออเออ
โยก โยกแรงอีก
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไป
วู้ฮู้คุณปู่
แรงปู่แรงแรงไปเฮ้อ
<laughs> ไปโยงให้คุณ
คุณปู่
เฮ้อ
ปู่ดูอะตอนเนี้ย
ชอบไหมคุณปู่
ไป ปู่แรงแรงแรง
เฮ้ยเลือดกำเดาไหล
ไปก็ให้คุณปู่ดูกันละ
แรงเลยปู่ปู่เร็ว
คุณปู่เลือดกำเดาไหล
ปู่ปู่ไปโยกเออเออ
เจ็บปู่แล้วก็ดาวไหลด้วยเหรอ
คุณปู่ชอบไหมคุณปู่ชอบไหมคะ
เออกำเดาไหลแล้ว ชอบไหม
จ้า
ชอบไหมคะไปค่ะปู่ชอบไหมเอ่ย
<laughs> อุ้ยผี
เออเออไป โยกโยก
คุณปู่ชอบไหมคะคุณปู่
โยกกว่านี้แรงกว่านี้ไม่รู้ว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่โยกโยกไป
เฮ้ยพี่เจอโทเทมอีกอันหนึ่งอ่ะเห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไปเก็บโทเทมก่อน
อืมอืมอืมเฮ้ยกำเดาไหลถึงพื้นเลยอะปู่เหื่อนเกิน
โอ้โห มันมีสองโทเทมคุณปู่อ่ะ
อ่ะ
แกเราไปเผากันก่อนดีกว่าพี่แจง
เราต้องหา มัน
ไม่ไงถ้า
แกไปเผากันก่อนเผากัน
ได้ได้ได้
งั้นไปหาคุณปู่อีกอีกอีกอันไหม
นี่แกมานี่แกมานี่พี่แจงมานี่ไม่เอา
โอเค ฉันฉันเก็บไม้มาฉันเก็บไม้มา
นี่นี่นี่แกมาเก็บอันนี้เดี๋ยวฉันจุดให้แล้วแกเผาเลยนะ นี่นี่มา
เราไม้อะเราไม้อะ
ตรงนี้ตรงนี้ฉันมีฉันมี
แต่ฉันฉันก็มีไม้เหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปาง
เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงนี้นะ
อ้าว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 
ฉันมุดแล้วฉันมุด
วางไว้วางไว้
ผีเผลอ
มันขาดอีกแค่สามอันเองเราต้องเผาแล้วเราก็ต้อง
ฉันเจอกระดาษฉันเจอกระดาษ
จัดการ กระหยาด
กระดาษตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยเจอผีเด็ก
นั่นแหละฉันบอกแล้วมันมีผีเด็ก
ฮะ
ผีเด็กแบบตายเยอะๆเลย
ตายเยอะๆคืออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ยอย่า
มันมีตาแบบเยอะๆเลยอ่ะ
เราได้เสียเสียเขาไปแล้วเหรอ
เออมันโอ้โหมุดมาเจอผีไอ้ปางเอ้ย
เราไอ้ปางได้จากไปไอ้ปางเราใช้มีกล่องพยาบาล
แกฉันมุดมาเจอผีแต่ฉันก็มีไม่มีมีไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะระหว่างที่ฉันจะหากล่องพยาบาลฉันขอไปหาหลุมดินเน่าเหม็นก่อนขุด สาวขุดขุดไปจกจกมับจกมับได้อะไรวะ
ใครเขาร้องเพลงวะ
เฮ้ย
อ่ามันเป็นเด็กระวัง เด็กแบบตายเยอะอะ
ทุกคน คือพอมันขุดแล้วอะพอมันขุดแล้วเหมือนมัน
เด็กตายเยอะ
มันมีลูกตาหลุดออกมาจาก
เฮ้ยตรงพี่มีนะตรงพี่มีอีกหลุมหนึ่งนะ
อุ้ย ตรงหนูมีผี
กลางเนี่ย
ว้าย
ไม่หนูหาไอ้ยหนูเจอกระดาษพี่ตรงหนูมีกระดาษหนึ่งใบ
หยิบหยิบหยิบกระดาษมาหยิบกระดาษมาหยิบกระดาษมารวมกันตรงกลางหน่อย
พี่ใครใครใส่ชุดว่ายน้ำใครใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นมุดเลย
หนูยังเดสสมอลลี่อยู่อ่ะเนี่ยใครสีเหลืองอ่ะ
มุดมุด
ไม่ไอ้ปางเราทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำ
ปังปังปัง
นี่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  ปังหยิบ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 เห็นกระดาษไหม
<laughs> แล้วใครจะรู้อ่ะ แล้ว
เฮ้ยอย่าไปฟังเรื่องราวอะไรหรอกเขานี่เขาไม่มีอารมณ์อยากจะดู story เองหรอกนะ
ไหนอะ
เฮ้ยนั่นไม้ใครก็ได้จุดให้หน่อยอ๋อต้องทำเองสินะ ลันซาง
ใครใส่ชุดว่ายน้ำใส่กันทุกคนเลย
นี่นี่ไงพี่แจงอยู่ข้างหลังพี่แจงอยู่ข้างหลัง
<chuckles>
งั้นกดเกิดตรงนี้เลยดีกว่า
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เผาเผา เฮ้ยอย่า
เอาเราช่วยกัน
ถ่ายเองถ่ายเองถ่ายเอง
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้องนี่
เราจะมีตัวตัวนี่มา
สีสีรัวๆโอ้ my god ใจจะวาย
เอาผีมันหลงทางไปทางนู้นอะ
เฮ้ยอ๋อนี่กำเดาปู่ไม่มีอะไรนี่กำเดาปู่ โทษทีโทษที ทุกคนคะตอนนี้พวกเราประสบปัญหาหาหลุม
ผี
เน่าเหม็นเปื่อยเน่ายุ่ยยุ่ยไม่เจอค่ะ
ปักหลุมที่หนึ่งไอ้ยปักเสาที่หนึ่ง
ไม่ใช่ว่าปักแล้วมันจะมีอะไรออกมาอีกนะ
ปักเสาที่สอง สองแล้วพี่ลาปักอยู่
เฮ้ยเครียดว่ะ
เอาเลยพี่ลา
เป็นเกมที่เครียดมากเลยทุกคนไม่ไหวละ
สาม
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงเอา คือรอก่อนไหมอีกอันนึงอะรอขุดให้เสร็จก่อน
รอก่อนรอก่อน อยู่พยาบาลไหมนะ
กำลังหาอยู่กำลังหาอยู่
เฮ้ย ไปเขาขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวหาฝั่งโซนล่างนะ
โอ้ยหนุ่มเอ้ย เลิกตามพี่เถอะ เฮ้ยพี่จะไม่ไม่ไหวแล้วนะ
<chuckles>
คงไม่รอดหรอก
พีพีได้จากไปอุ้ยพี่ลาพี่ลาวิ่งพี่ลาวิ่ง
อุ้ยแล้วเหลือสามวิญญาณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ลามาตามพี่ลาไป มุดกลับมุดกลับมุดกลับ
โอ้พี่รันไม่รอดอะเมื่อกี้คือแบบมันดักหน้าดักหลังอะใครจะไปรอดวะ
ไอ้ปาหากล่องพยาบาลเลย เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
หืมจริง
บ้านเกิด
ไปไป
เหรอ
บ้านเกิด
พี่แจงไปตรงนู้นไปตรงตรงโทเทมไปตรงโทเทม
นี่ตรง
พี่รัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีไอเนี่ยตรงนี้มันมีที่เกิดอะใครก็ได้มาเกิดหน่อย
เดี๋ยวจะไปโทเทมเดี๋ยวจะไปโทเทม
พี่พี่พี่ลาเกิดเลยพี่ลาเก็บ
ไปโทเทมไปโทเทม
จะมีจะมีจะ
เกิดเลย
ไปที่เหลือไปโทเทมหมดเลยที่เหลือไปโทเทมหมดเลย
มี โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคือพี่มีพี่พี่เกิดได้ใช่ไหม
พี่เกิดได้เลย
ใช่พี่เกิดได้พี่
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวต้องต้องมีคนหนึ่งที่ต้องตายทิ้งไว้อ่ะ
หนูหนูตายทิ้งหนูตายทิ้งมาไม่เป็นไร
อ่าโอเค
ไอปลาไม่มีเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปเกิดตรงโทเทมให้
ไม่มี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  ไม่เป็นไร
ไปเกิดตรงโทเทมไปเกิดตรงโทเทม
เดี๋ยวหนูจะไปดูพวกพี่ออก
ไปเกิดตรงประตูทางออกเลย
เดี๋ยวแจงกำลังไป
นะกำลังไปกำลังไป
อ่าเขาเกิดแล้วนะเขากดเกิดนะ
กดเลยกดเลยกดเลย
แจงเกิดแล้วแจงเกิดแล้ว
ปักเลยปักเลย
ปัก ฉันปักแล้ว
บักเลยบักเลยบักเลย
พี่รัน พี่รันเร็ว
เฮ้ยประตูทางออก
เปิดแล้ว
เฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เร็ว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 รีบไปรีบไป
ไปเลยพี่แจงเร็วพี่แจงลง
อ้าวได้จากไปแล้ว
ลง พี่ลาลงพี่ลาลง
เจ๊ตาย ไปเลยไปเลย
ชิบหายแล้ว
พี่ลาลง
แล้ว แล้วเขาจากไปกันหมดแล้ว
ลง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 
พี่ลาลง
เขาจากไปกันหมดแล้วพี่วิ่งไปอยู่
ไม
พี่ลานมาล่งแล้วพี่ลาน พี่ลานหน้าหน้าหลุมมีสามตัวสี่ตัว มันออกแล้วมันออกแล้ว
แล้วกดอะไรลงหลุม
พี่รันพี่รันต้องวิ่งดีๆพี่รันต้องวิ่งดีๆ
พี่ลานระวังพี่ลานมันมาแล้วกันไกล
กดแล้วลงหลุมไม่รู้ รู้แต่ว่าแจงเก็บโทเทมมาแล้วก็ตกไปแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรลงได้เลยประตูเปิดแล้ว
กด E มั้งกด E กด E น่าจะกด E ลง
ลงลงพี่รันลง
ลงลงลง
เฮ้ยมันลงไม่ได้มันลงไม่ได้มันโทเทมมันติดโทเทม
ลง ลง ลง
มันติดโทเทม
ช็อต feel กัน
อันนี้คือเราตายไปเลยเหรอ
ตายหมด
แค้นว่ะ
ทำไมวะ
ทำไมวะทำไมมันลงไม่ได้วะพี่รันทำไมพี่รันไม่ลงวะทำไมแบบโทเทมมันต้องขวางทางพี่รันแบบแล้วทำไมพี่รันไม่ลงไปดีๆอ่ะแบบ แขนวะ
<laughs> โอ้จะร้องไห้โอเคค่ะทุกคนมันมีแบบอื่นอีกเยอะมากนะคะอันนี้มันแค่แบบเดียวไอ้ราคานี่ก็คือป่าหลอนแบบนี้แหละแล้วมันจะมีแบบอื่นๆด้วยแต่แจงจะลองไปเล่นให้มันจบนะคะแล้วถ้าวันอื่นมีฉากจบเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลองให้ดูกันนะคะว่าฉากจบจริงๆแล้วเป็นยังไงแต่ก็คือแบบว่าก็แค่หนีออกได้แล้วก็หลุดออกห้องไม่มีอะไรมากมากมายหรอกนะคะทุกคนก็คือเกมนี้สนุกมากๆนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วถ้าใครอยากดูต่อนะคะ หรือว่าอยากดูตอนใหม่ๆ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ
คอมเมนต์มืออ่อนเลยอ่ะ
โอ๊ยปวดหัวเลยอ่ะ โอ๊ยอะไรวะ
อีกนิดเดียวอะ
แขนว่ะ ฉันก็ติดโทเทมแม่งเอ้ยจะให้ปักหาพระแสงอะไรก็ไม่รู้
ปักทำไมวะ ปักแล้วไม่ก็ติดอ่ะ
เออต่อยจอเลย
อืมเซ็งเลย